ห้า เคล็ดลับเซอร์ไพรส์คนพิเศษวันวาเลนไทน์ ห้า เคล็ดลับต่อไปนี้ อาจทำให้คนพิเศษรู้สึกประทับใจและรู้สึกถึงความเอาใส่ใจของเรา เช่น หนึ่ง จัดดินเนอร์สุดโรแมนติก ลองเตรียมอาหารค่ำที่บ้านหรือจองร้านอาหารที่มีบรรยากาศโรแมนติก หรี่ไฟให้สลัวสลัว ปูผ้าปูโต๊ะสีขาวหรือเลือกเมนูที่แฟนชอบ เพื่อสร้างบรรยากาศอบอุ่นและพิเศษในวันนั้น สอง เตรียมการ์ดรักที่เขียนด้วยมือ บางครั้งคำพูดจากใจตรงๆก็มีค่ากว่าของขวัญราคาแพง ลองเขียนการ์ดรักที่เต็มไปด้วยคำหวานหรือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา ให้เขารู้ว่าคุณใส่ใจและคิดถึงเขามากแค่ไหน สาม เซอร์ไพรส์ด้วยการเดินทางสุดโรแมนติก หากมีเวลาว่างในวันวาเลนไทน์ ลองพาแฟนไปเที่ยวสถานที่ที่โรแมนติกเช่น การไปทะเล หรือภูเขาในสถานที่ที่ไม่เคยไปด้วยกันมาก่อน การเดินทางร่วมกันจะช่วยสร้างความทรงจำดีๆ สี่ จัดชุดของขวัญ เซอร์ไพรส์สิ่งที่มีความหมาย ให้ของขวัญที่คัดสรรมาอย่างดีเช่น สร้อยคอ แหวน หรือเสื้อผ้าที่เขาชอบ หรือจะทำของขวัญ ดี ไอ วาย ที่สะท้อนความรักและความใส่ใจของคุณ ห้า สร้างความเซอร์ไพรส์ในตอนเช้า อาจจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนำอาหารเช้าที่เขาชอบมาวางไว้ข้างๆเตียง หรือเตรียมกาแฟให้พร้อมด้วยรอยยิ้ม ทำให้เขารู้สึกว่าทุกๆวันของเขากับคุณเป็นวันที่พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆ หรือการสร้างความทรงจำพิเศษ ความใส่ใจและการแสดงออกถึงความรักของคุณ จะทำให้เขาหรือเธอรู้สึกมีค่ามากยิ่งขึ้นในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ